สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปากท้องต้องรู้
ปากท้องต้องรู้
กับรายการที่ดูสนุกปลุกแรงบันดาลใจ รวยได้ด้วย 2 มือ
รวยได้ด้วย 2มือนะครับเอาวันนี้คุณผู้ชมบางท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
วันนี้มวยแทน1วัน ผมต้าภัทรพลนิธิวรพลครับ
ชัญญาค่ะชัญญา ภากรพัฒน์ค่ะ
ครับพี่เอไชยาฝากฝังเก้าอี้ตัวนี้เอาไว้ บอกฝากด้วยนะน้องนะ <laughs> ในขณะที่คุณชัญญานั้นใช้พิธีกรชายเปลืองมากนะ
ค่ะ ค่ะ เปลืองมากค่ะ และตอนนี้ล้านลามากเริ่มหิวแล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปเริ่มต้นกินซูชิหน้าขนมจีนปลาทูดีกว่า
อุ้ย
ราชบุรี
ไปด้วยกันได้เหรอ
ไม่เคยได้ยินใช่ไหมล่ะ
ซูชิกะปลาทูนะเฮ้ย
ใช่เป็นการฟิวชั่นกันที่ได้อารมณ์มากเลยนะคะ แล้วเราอยากกินเมนูนี้มานานแล้วล่ะ
ครับ
ซูชิรวมกับขนมจีนหน้าปลาทูนะ อร่อยเด็ดยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตากันสักนิดนึงค่ะ
อืม
ราชบุรีมีของดีจังเลยนะคะ ชิมกันเลยนี่นะคะ
อืม
แต่ต้องมาแบบ original ก่อน original นะคะ
อ่า
ขนมจีนแกงบอนก็น่ากินนะขนมจีนแกงขี้เหล็กนะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาไทยสี่ภาค
ครับ
นะนี่นะหน้าตาดีทุกสิ่งอย่าง
อ่ะอันนี้ยังเบเบอยู่
พร้อมเสิร์ฟอันนี้เบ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 แต่คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นแล้วล่ะแวบๆตรงกลางนั้นนะคะ
อืม
น่ากินมากคือซูชิขนมจีนหน้าปลาทูนะคะ
โอ้ยอันนี้น้ำพริกน่ากินมาก
อันนี้ขนมจีนน้ำพริกนี่ไงมาแล้ว
อันนี้เหรอนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
นี่ซูชิขนมจีนหน้าปลาทู
เฮ้ยอาหารญี่ปุ่นชัดๆเลยนะซูชิอ่ะ
ใช่ แต่คือวัตถุดิบคือบ้านเราปลาทูนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ญี่ปุ่นมากิน โอ้โอ้โออิชิโออิชินี่
แปลว่าอร่อย
แปลว่าอะไรไม่รู้
อร่อย
รู้คำเดียว
เออ
นี่นะคะ อร่อยเด็ดไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ ไปชิมกันได้ ชื่อว่าร้านขนมจีนเส้นคุณย่าโพธารามราชบุรีนะคะ
ครับ อืม
เจ้าของร้านวันนี้เป็นเจนลูกแล้วล่ะ ชื่อคุณกิษมาหวดลิ้ม อายุ 26 ปีนะคะ เธอก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เธอทำไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารเลยเห็นไหมคะพี่ท่านนี้นะคะ
ครับ
ครอบครัวเนี่ยทำนาเชิงเดี่ยวใช้สารเคมีเป็นหลักแต่ทำไปทำมาเอาทำไมกลายเป็นหนี้อ่ะเป็นหนี้ที่ไป 10 ล้านเกือบถูกยึดทรัพย์เลยนะคะ
อืม เอา
คุณย่าของคุณกิษมาก็คือคุณย่าสำเนียงเนี่ย
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาทำนาอินทรีย์ลดต้นทุนสร้างมูลค่าด้วยการนำข้าวที่ปลูกเนี่ยมาทำเป็นขนมจีนแป้งหมักสูตรชาวมอญ
เสกเข้าไปใส่ story เข้าไป
ใช่
ค่าปุ๋ยไม่ต้องจ่ายแล้วไงเพราะเป็นอินทรีย์
มีมูลค่า ถูกต้องผ่านพ้นวิกฤตมาได้แล้วเป็นไงฮะ
นี่เป็นนาข้าวจากความรัก
มีรักปักอกเลยนะคะ
เออ
นี่นะทำด้วยความรักจริงๆค่ะส่วนคุณกิษมานั้นในฐานะรุ่นที่
ครับ
3 สานต่อด้วยกันนำทุกสิ่งอย่างของคุณย่าเข้าตลาดเลยนะจะได้ดึงดูดลูกค้า
เออ ครับ
เปิดร้านนี้ค่ะ อิ่มได้ไม่อั้นในราคาเพียง 99 บาท
99 บาทขาดตัว
ขนมจีนบุฟเฟ่ต์
ทานเท่าไหร่ก็ได้
ถูกนะนอกจากขนมจีนน้ำยาละยังมีซูชิขนมจีนหน้าปลาทูแล้วก็มียำขนมจีนอื่นๆมีเมี่ยงปลาเผามีผัดไทยมีส้มตำให้ชิมมากมายด้วยนะคะ ไอเดียดีงามนี่พอเป็น
น้ำลายแตกแล้วฮะ
เจนใหม่ปุ๊บนี่นะคะ
ครับผม
ดีงามมากๆไปฟังเลยค่ะ
ขนมจีนของเรานี้เป็นสูตรดั้งเดิมของชาวมอญจริงๆเลยครับเพราะว่าเราไม่ใช่ขนมจีนตามตลาดทั่วไปเราเป็นขนมจีนที่หากินได้ยากทุกวันนี้คือหากินได้ยากอยู่แล้วแล้วก็เรายิ่งเน้นเรื่องอินทรีย์เข้าไปอีกมันก็ยิ่งทำให้ขนมจีนนั้นมีคุณภาพแล้วก็มีความอร่อย
นี่แล้วที่นี่อยากให้พาไปดูเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมฮะที่นี่เหมือนเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยอ่ะ
นี่
ใครที่อยากรู้ว่าเขาทำเส้นขนมจีนกันยังไงตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยนะแป้งหมักทำยังไงเอาตั้งแต่ปลูกข้าวเลยปลูกข้าวเสร็จแล้วมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วสีข้าวสีข้าวแล้วเอาไปโม่เป็นแป้งครับ
ค่ะ
หมักแป้งในโอ่งมังกรด้วยนะ
เพิ่งเคยเห็นกรรมวิธีทำนั้น
ตีแป้งออกมาต้มเส้นออกมาแล้วนี่มานั่งละนั่งทำจับเส้นขนมจีน
จับเส้นจับเส้น
นี่เป็นจับสวยๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทำสบู่ด้วยคุณผู้ชมครับสบู่ก็มีแชมพูก็มานะฮะบรรยากาศต้นไม้ทุ่งนาเขียวขจีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยที่นี่ครับ
นี่ไงแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือขนมจีนร้านนี้อร่อยจริงอยากจะชิมขนมจีนอร่อยสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ก็ไปได้เลยที่ร้านขนมจีนเส้นคุณย่าที่บ้านเขาราบเตาปูนโพธารามราชบุรีนะครับจากกรุงเทพไปก็ใกล้ๆก็ถึงเนาะ
ขับรถแป๊บเดียว
เปิดค่ะเปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ
ครับ ไปชิมของอร่อยกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมฮะตามมาทั้งทีไม่พลาดจะเอาคาเฟ่มาฝากอยู่แล้ว
แน่นอนเจ้าพ่อคาเฟ่
แน่ ทรีเชอร์คาเฟ่ลงใต้ไปหน่อยนะครับไปที่จังหวัดสงขลาครับแน่นอนคาเฟ่เดี๋ยวนี้โอ้โหแข่งกันทำน่าดูเลยนะฮะแต่ละร้านอลังการงานสร้างแต่ที่สำคัญมันต้องมัดใจลูกค้าได้ของอร่อยคุณมีหรือเปล่านอกจากบรรยากาศสวยๆแบบนี้ทรีเชอร์คาเฟ่ครับอยู่ที่บ้านด่านนอกชายแดนไทยมาเลเซียเลยนะ
โอ้โห
นี่ใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศบอกว่าอาจจะเดินทางออกไปไม่สะดวกไปใกล้ๆก็ยังดี สะเดาสงขลาครับร้านก็เป็นสไตล์มินิมอลนะฮะอย่างที่เห็นทำกาแฟให้ชิมกันตรงนี้เลย
ค่ะ
มีมุมสวนสวยมีมุมถ่ายรูปเพียบเลยน้องกงน้องแกะอะไรเนี่ยขนมาหมดเลยนะฮะ
นี่
เด็กๆชอบนะทำไปเล่นไป
โอ้เดี๋ยวนี้คาเฟ่ชอบแบบทำเป็นสีขาวๆมันดูสะอาดตาดีเนาะ
ใช่ไหมโอ้ถ่ายรูปขึ้นน่าดูเลยนะโพสโซเชียลกันเนี่ยมีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เมนูอร่อยที่ต้องลองมีอะไรบ้างไปดูหน่อยร้านนี้
อะไรอะไร ค่ะ
แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว
ได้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 
ส่วนจานใหญ่ๆที่เห็นอยู่นี้ปลาทับทิมทอดสมุนไพรและก็นี่ผัดไทยไร้เส้น
โอ้โห
ใครกลัวอ้วน
แล้วจะผัดอะไรอ่ะ
ต้องจัดให้เลย
เป็นแบบเกาเหลากุ้งเหรอ
ทับทิมทอดสมุนไพร อันนี้แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว
ค่ะ
ดูแซ่บไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
และของหวานไปดูของหวานหน่อยครอฟเฟิลครับ
ได้อยู่ อะไรอะไร อุ้ยน่ากิน
ง งเอาบางคนงงตกลงมันจะวาฟเฟิลหรือจะครัวซอง
มันผสมกันไง
ผสมกันมันเป็นลูกครึ่งนะฮะตอนนี้กำลังฮิตกันมากเลยแล้วก็มีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับสีสันสวยงามเลยนี่สตรอืเบอรี่สมูทตี้ใส่เบอร์รี่เข้าไปเอาสตรอเบอรี่โปะลูกใหญ่ๆแบบนี้โอ้มันสดชื่นนะฮะ
ค่ะ อ ม อืม อืม ค่ะ
คุยกับเจ้าของร้านครับคุณจันทามนกิตตินันทพงศ์นะครับเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของร้านมาจากความชอบในการสะสมเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าทีนี้เอาเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้มาตกแต่งร้านนะครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้านั่งแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอ่ะความรู้สึกสบายๆส่วนอาหารแล้วก็เครื่องดื่มทำขายเหมือนทำกินเอง
ค่ะ
ทำกินที่บ้านยังไงทำขายอย่างนั้น
อืม
ลูกค้าทั้งชาวไทยและก็มาเลเซียชิมและติดใจทุกคนนะฮะวันนี้มาแนะนำกันครับคุณผู้ชมครับใครอยู่แถวๆอำเภอสะเดาหรือใกล้เคียงแวะไปเช็คอินกันได้เจ้าของร้านบอกร้านเปิดต้อนรับทุกวันนะครับตั้งแต่9
ค่ะ
โมงเช้าไปได้แล้วยาวๆไปถึง1 ทุ่มเลยนะฮะมีข้อมูลเพจ Facebook Teacher Cafe แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ในเพจปากท้องต้องรู้นะครับ
ค่ะอันนี้นะคะโอ้ยเจ้าพ่อคาเฟ่มาเราก็เลยได้เห็นคาเฟ่แสนสวยนะคะไปหลบอยู่ตรงชายแดนแม่เกือบจะไม่ได้เจอแล้วนะคะอ่ะจะเป็นประจำทุกวันทุกเช้าเลยเราก็จะหาของถูกมาให้คุณผู้ชมได้กินจะได้อิ่มท้องแล้วก็สบายกระเป๋าด้วย10
<laughs> คาเฟ่ลับคาเฟ่ลับ ครับ
บาทจ้า10 บาทนี่ไปกินกันหน่อยข้าวแกงอุบลราชธานีมีให้เลือกหลากหลายด้วยและ10 บาทเองอะคุณจะกินกี่สิบล่ะเอาให้หนำใจกันไปเลยนะคะ ไปดูกันนี่เรียกว่าเปิดขายสวนกระแสของแพงเลยล่ะกับข้าวแกงแรงงาน
ข้าวแกงแรงงานโอ้ชอบชื่อจังเลยอ่ะ
นะข้าวแกงแรงงาน
โอ้
นะกินแล้วแบบอิ่มถึงเย็นน่ะเอาเงี้ย
<laughs>
10 บาทนะจ๊ะตรงนี้นี่ถ้วยนี้10 บาทค่ะคุณสถิตใจหนักเจ้าของร้านเล่าให้ฟังเอาจริงแล้วเคยก่อนหน้านี้เปิดร้านแจ่วฮ้อนก็ปิดบริการไปช่วงโควิดใช่ไหมล่ะ
ครับ
วันหนึ่งค่ะพาลูกค้าไปกินข้าวแกงสั่งข้าวราดไข่พะโล้ไข่1ฟองหมู2ชิ้นเฮ้ย60 บาทเลยเหรอ
โอ้ราคาโหดเหมือนกันนะ60
โมโห ราคาโหดเฮ้ยมันแพงไปแพงเกินจริงก็เลยตัดสินใจจะทำให้ดูว่าข้าวแกงราคาถูกมีจริงอยู่ในโลกใบนี้นะคะเปิดขายข้าวแกงแสนอร่อยเลยค่ะ
ทำได้อร่อยด้วย
ราคาก็ประหยัด พื้นที่ร้านตรงเดิมเลยนะคะเป็นการช่วยเหลือลูกค้าด้วยนะพอยิ่งให้ยิ่งได้รับใช่ไหมล่ะ10 บาท10 บาททุกเมนูแต่ละวันกับข้าวให้เลือก15 อย่างคุณนับไปสิเอาให้ครบ
15 อย่างเลยเหรอ
15 อย่าง
โอ้โห
นะข้าวคิด10 บาทและตักเพิ่มได้ไม่อั้นจนกว่าจะกินจนกว่าจะอิ่มคือข้าวยัง
โอ้โห
refill อ่ะ
<laughs>
คุณคะกำไรมาจากไหนก่อนเนาะอยากชิมแวะไปได้เลยร้านอยู่ตรงริมถนนชยางกูลฝั่งขาเข้าตัวเมืองอุบลนะคะเปิดกันตั้งแต่6 โมงเช้าแต่ไปให้ทันนะ15 อย่างเนี่ยถ้วยละ10 บาท10 บาทบ่าย 2หมดแล้วจ้าโอ้โห
นะ คนแห่กันไปเลย 15 อย่างนะคุณนะ
ขายดีงาม ดูสิน่ากินทุกสิ่งอย่าง
10 บาทเท่านั้นเองชอบชื่อจริงๆนะโอ้ฟังแล้วมันฮึกเหิมมันมีแรงทำงานนะ
นะ ถูก
ข้าวแกงแรงงาน10 บาทขาดตัวเติมข้าวได้ด้วยไปต่อเนื่องกันที่จังหวัดระยองเลยครับคุณผู้ชมครับนี่เอาใจน้องๆหนูๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใกล้จะมาถึงอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวไหนมีโปรแกรมหรือยังถ้าไม่มีไปเที่ยวระยองหน่อยดีไหม
ค่ะ
เที่ยวด้วยสนุกด้วยได้เรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมด้วยเพราะว่าที่นี่เขาเป็นตลาดวิถีวัฒนธรรมริมน้ำนี่ฮะเปิดด้วยฮูลาฮูปกันก่อนเลยโอ้เด็กๆเขาเล่นกันเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โห เก่งมากเอวพริ้ว
คุณเคยเล่นไหม
ไม่สามารถเล่นกีฬาชนิดนี้ได้เลยค่ะ
ทำไม
มันไม่มีพื้นที่ให้หมุนค่ะ
เนี่ยมันต้องเอวบางร่างน้อยแบบนี้นะ
ถูก
จริงๆคุณจันยาก็เคยเอวบางร่างน้อยมาก่อนคุณผู้ชม
เคยนะตายแล้วจำไม่ได้สมัยไหนไม่รู้
เพิ่งจะมีน้ำมีนวมตอนทำรายการนี้ไง
อ๋อ
ของอร่อยมันเยอะ
ค่ะ
นี่น้องๆที่เห็นอยู่นี่อนุบาลนะครับคุณผู้ชมฮะ5 ขวบ6 ขวบ7 ขวบโอ้โหลีลาเล่นฮูลาฮูปมันจริงๆตลาดวิถีวัฒนธรรมครับท่าน้ำวัดตรีรัตนารามอำเภอเมืองระยองลีลาขนาดนี้ไม่น่าเชื่อน้องอยู่อนุบาลนะ <laughs> เอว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 โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยเขาเล่น
ค่ะ
speed ได้ด้วยนะคุณนะ จบจากฮูลาฮูปครับไปดูแข่งเรือยาว22ฝีพายหน่อย
นั่นนั่นนั่นเอาหุยเลยหุยเข้าไป
เรือยาวมันตรงไหน
มันตรงเชียร์นี่แหละเชียร์ตรงภาคนี่แหละ
คนพาก กองเชียร์สองฝากฝั่งคลองกับคนพากนี่หือมันกว่าคนพายนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นเด็กๆชั้นมัธยมฮะ
ค่ะ
จ้ำเอาจ้ำเอาจ้ำเอาหูกองเชียร์สองฝากฝั่งคลองเชียร์กันสนุกสนานนะครับ
อืม
กิจกรรมเยอะจริงงานนี้เสร็จแล้วไปพักชมการแสดงกันหน่อย
ค่ะ
แม่เชียร์มาสองแล้วนี่เอ้ยบางคนไม่รู้จักคิดว่าอะไรรู้ไหมห่อหมกย่าง
อะไร <laughs>
<laughs> คุยกับแม่ค้าเขาบอกจริงๆ
เฮ้ยน่ากิน
จริงๆมันคือทอดมันนะเมื่อกี้แจงรอนน่ะแจงรอน
และอันเนี้ย
อันนี้โรตีสายไหมไง
โอ้ยโรตีสายไหมแต่เป็นสายไหมทุเรียน
ถูกต้อง
อันนี้ create มากชอบเลย
ใช่ไหม
ค่ะ
เอาใจสายทุเรียนมากๆเขาบอกว่าผสมเนื้อทุเรียนในแป้งโรตีแล้วก็สายไหมลงไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณกัดเข้าไปอ้ำแล้วก็
ค่ะ
มันหอม
อืม
มันหอมมันกินเพลินเคี้ยวเพลินนะฮะ
ชื่นใจ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดนี่ขนมตาลคุณดูดิ
น่ากินเนาะ
อัมโบลโบลโบลนั้นเลยแล้วพวกนี้ออร์แกนิกทั้งนั้นนะเวลาชาวบ้านเขาทำเองอ่ะ
อืม
สินค้า handmade homey มากจากชุมชนนะครับเอามาซื้อขายกันในงานนี้ใครสนใจแวะไปได้นะครับจังหวัดระยองครับท่าน้ำวัดตรีรัตนารามอำเภอเมืองระยองวันนี้งานจัดอยู่และจัดไปถึงวันพรุ่งนี้ไปเช็คอินกันได้พาน้องๆหนูๆไปเสริมสร้างจินตนาการไปวาดรูประบายสีกันนี่ความสุขเด็กๆทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ชอบเป็นคนชอบเดินตลาดนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะอยู่ในพื้นที่ใดแล้วมีตลาดไหนน่าสนใจส่งข้อมูลเข้ามาได้เลยนะในเพจปากท้องต้องรู้
ครับ ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดกันนะคะส่วนตอนนี้ค่ะน้ำมาให้รีบเล่นแต่ต้องเล่นถูกที่นิดนึงนะ
นึกว่าน้ำมาปลากินมด
<laughs> ไม่ใช่ น้ำมาให้รีบไปเล่นน้ำแต่ต้องปลอดภัยสักนิดนึงคือหลายๆพื้นที่อ่ะฝ่ายน้ำล้นเมื่อน้ำก็จะล้นออกมาใช่ไหมล่ะเด็กๆชอบนะคะไปเล่นน้ำกันอยู่ตรงนั้นน่ะอย่างเช่นตรงนี้ค่ะเป็นที่สุรินทร์นะคะเย็นๆแบบแดดร่มลมตก
สวนน้ำธรรมชาติ
ถูกมากันเต็มเลยนะคะตรงนี้เป็นเส้นบ้านตะกุยละเวียงค่ะที่ตำบลตรมไพรศรีขอรภูมิสุรินทร์นอกจากน้องๆหนูแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นมาเล่นน้ำกันตรงนี้เพราะว่าหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันใช่ไหมคะแล้วก็บอกโอ๊ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสดีกว่ามาเล่นน้ำกันตรงนี้
โอ้โห เนี่ย คนไทยปรับตัวเก่งเห็นไหม
เนาะเห็นไหม
ในวิกฤตมีความสนุกสนานซ่อนอยู่
ถูกต้องมีรอยยิ้มอยู่เสมอนะ
เนี่ยเด็กๆเขา enjoy กันมากเลยนะ
โอ้มากต้องระวังรถหน่อยนะคะน้องเอ๋ยอ่ะน้ำนี่มันมาจากลำห้วยบ้านตะกุยล้นค่ะแล้วมันหลากล้นลงมาบริเวณทุ่งนาของชาวบ้านแล้วมาท่วมถนนแบบนี้แหละคุณบอกว่าก็ดีนะบรรยากาศดีและที่สำคัญลมอ่ะลมพัดมันลมตึงลมตึงตึงนี่นะพัดน้ำมาด้วย
ลมโกรกลมโกรก
น้ำสดชื่นนะคะลมเย็นสบาย
เออ
พ่อค้าแม่ค้าหลายเจ้าเห็นไหมพอบอกว่ามองวิกฤตที่เป็นโอกาสปุ๊บตั้งแผงเลยจ้ะเห็นไหมคะ
ตั้งแผง
อาหารเครื่องดื่มพร้อมนี่ที่ไหนมีโอกาสที่นั่นมีคนรอทำเงินอยู่นะคะ
ครับ
ก็ไปกันได้ค่ะถนนน้ำหลากที่ไม่ใช่สิน้ำหลากที่มันท่วมถนน <laughs> ถนนน้ำหลาก
มุกใช่ไหม
<laughs> แม่ค้าสุรินทร์ก็เห็นโอกาสทำเงินส่งกำลังใจให้ขอให้ขายดีๆแล้วก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะไม่ใช่ขายไปขายมาเอาน้ำมาไม่รู้ตัวเลยนะคะ
ดูระดับน้ำด้วย
ดูระดับน้ำด้วย
คุณพ่อคุณแม่ดูแลเด็กๆด้วยเราทำไปเล่นไปลูกชงลูกชิ้น5
ค่ะ
บาท 10 บาทแป๊บๆนี่ทำรายได้อย่างดีนะ
ถูกต้อง
แวบๆเท่านั้นเองเนี่ยชอบการปรับตัวของคนไทยมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับไปกันที่จังหวัดสตูลหน่อยเขามีการปลูกแปลงผักออกมาแล้วแปลงผักเวลาปลูกกันเองมันออร์แกนิกเนาะ
ค่ะ
มันไม่มีพวกปุ๋ยเคมีสารเคมีอะไรมาเจือปนเลยแล้วงานนี้ที่นี่นอกจากจะปลูกผักแล้วเขาสอนเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดโอ้โหสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วเอามาขึ้นโต๊ะเลยฮะ
ค่ะ
ถามว่าที่ไหนเด็กนักเรียนโรงเรียนผังปาม7อยู่ที่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับคำมาคำเม่นกันใหญ่เลยเนี่ยชอบหมวกน้องจังเลยอ่ะ
อื
นี่ฮะ
มดีจัง
แล้วผักเขางามงามดูสิฮะ
ค่ะ
ดูแลแปลงผักกวางตุ้งแล้วก็ช่วยกันเก็บผลผลิตไปขายอยู่ผู้ใหญ่ก็ยืนให้กำลังใจกันเนาะ เอาไปทำอาหารที่บ้านด้วยมีคุณครูแล้วก็ครูผู้ช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกขั้นตอนนะครับนอกจากนี้อย่างที่บอกเขาเป็นศูนย์เรียนรู้อะด้วยความที่เป็นโรงเรียนอะปลูกผักแล้วออร์แกนิกทำยังไงไม่ใช่สารเคมีมันปลูกได้จริงไหมนี่ไงผลผลิตงามๆอย่างนี้เลยนอกจากนี้เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่คุณดูปลาสิ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โหจุบจับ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 นะฮะ
ตับเลยนะ
แล้วเด็กๆเวลาให้เขาทำอะไรแบบนี้เขาภูมิใจนะเขาภูมิใจเขาได้เรียนรู้ด้วยเนี่ยลงเล้าไก่กันไปเลยนะฮะคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนผังปาม7ครับคุณวรวิทย์สง่าบ้านโคกบอกว่ามันเป็นโครงการในการส่งเสริมความรู้ด้านการเกษตรเวลาเด็กๆเขาได้เรียนรู้แบบนี้เขาเอาไปต่อยอดได้เขารู้ว่าเลี้ยงไก่ยังไงเลี้ยงปลายังไงปลูกผักยังไงมันก็สามารถเป็นอาชีพได้ในอนาคตที่สำคัญเวลาทำได้มากพอนอกจากจะบริโภคในครัวเรือนแล้วเอาไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยนะครับ
ค่ะโอ้ยดีจังเลยสอนน้องๆหนูๆนะคะรู้จักทำมาหากินตั้งแต่เด็กเนาะ
ใช่ไหม โครงการดีๆอ่ะ
ค่ะอ่ะ ส่วนนึกถึงตอนเด็กๆนี่นึกถึงเราชอบไปสวนสัตว์นะคะคุณรู้ไหมว่า แม่ฮิปโปที่มีอายุยืนที่สุดของเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อ๋อเหรอ
จำกันได้ไหมแม่มะลิ
แม่มะลิใช่ไหม
แม่มะลิแม่มะลิ
โอ้แม่อยู่มายาวนานมาก
นอนก็ไก่ล้านตัวเลยนะคะอ๋อวันนี้น้องเนิร์ดทันรัตน์อุทัยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักอาชีพคนดูแลแม่มะลินะคะในช่วงของปากท้องลองทำไปดูเลยค่ะ
ครับ
ปากท้องลองทำวันนี้นะคะเนยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้พิเศษมากๆนะคะเราจะมาตามติดเจ้าหน้าที่ดูแลฮิปโปกันค่ะสวัสดีค่ะพี่เป้งค่ะ
สวัสดีครับ
การดูแลฮิปโปทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเราก็จะ มาดูความสะอาดคอกนะครับ ดูความสะอาดส่วนแสดงแล้วก็ดูสุขภาพของฮิปโปนะครับในตอนเช้าเช็คสุขภาพแล้วก็จัดเตรียมอาหารล้างบ่ออะไรอย่างนี้
ค่ะ หลังจากนี้ก็คือจะทำแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่างๆที่คุณเบนบอกกันค่ะ
ในโซนของฮิปโปนั้นมีทั้งฮิปโปแคระฮิปโปวัยหนุ่มสาวซึ่งอยู่กันเป็นคู่ ส่วนบ่อที่เรากำลังจะลงไปนั้น คือแม่มะลิฮิปโปที่เพิ่งมีอายุครบ 57 ปีไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่เกาะกลางแล้วค่ะระหว่างบ่อสองบ่อนะคะ ด้านในอันตรายมากนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาให้เรารออยู่ตรงนี้แต่ถือว่าใกล้ชิดมากๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูการทำงานกันนะคะ นี่เริ่มจากเปิดน้ำก่อนนะคะคุณเบนทำอะไรก่อนนะคะ
ปล่อยน้ำครับเดี๋ยวจะล้างบ่อนี้แหละ
ก็คือปล่อยหมดบ่ออย่างนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อใช้เวลานานไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ล้าง น้ำประมาณ10 นาทีก็ล้างอีกก็10 กว่านาทีก็ล้าง
อ๋ออันนี้มันลึกไหมคะน้ำอันนี้
ท่วมตัวฮิปโปครับ
ท่วมตัวฮิปโป คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขากำลังฉีดน้ำไล่สิ่งสกปรกนะคะแล้วก็อาหาร นี่แรงดันน้ำสูงมากแล้วแม่มะลิกำลังเดินมา
ระหว่างรอถ่ายน้ำในบ่อออกไปให้หมด เจ้าหน้าที่ก็จะทำงานส่วนอื่นๆไปด้วยนะคะ เช่นการตักอาหารเหลือไปทิ้ง การฉีดน้ำล้างพื้นที่บนบก รวมไปถึงการล้างเนื้อล้างตัวให้กับฮิปโปอีกด้วยค่ะ
หลังจากปล่อยน้ำเสร็จเกือบจะเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ต้องรอให้แห้งเลยไหมคะ
รอให้เกือบแห้งแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดครับมันจะมีขี้เยอะครับ
ก็คือขี้ของน้องฮิปโปอ๋อแล้วการดูแลสุขภาพเราต้องดูในเรื่องไหนบ้างอะคะ
ขี้ฮิปโป ใช่ครับ อาการท่าทางครับว่าวันนี้ปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยครับการกินอาหารเดินปกติถ้าวันไหนแบบ เดินขาเจ็บตาเสียกินไม่กินอาหารอะไรอย่างงี้ก็
ค่ะ แสดงว่าผิดปกติแล้ว
ผิดปกติแล้วครับก็สังเกตไปสักระยะหนึ่งครับวันหนึ่งถ้า ไม่ดีขึ้นอะไรก็แจ้งหมอครับ
อย่างความอันตรายของน้องฮิปโปอะคะทำไมแบบพี่เข้าไปได้แต่นายเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยคะ
ผมเป็นคนเลี้ยงไงครับความคุ้นเคยก็จะแบบว่าจะสนิทกันไงครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อันตรายอยู่แล้วครับเพราะฮิปโปเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับ
วิ่งใส่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับวิ่งใส่เราครับกัดเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ดุร้ายครับ
แต่ของพี่คือความเคยชินคุ้นชินกันเนาะ
ความเคยชินครับ ครับผม
ล้างบนบกเสร็จแล้วน้ำในบ่อก็ไหลออกมาหมดพอดี พี่ๆเขาก็จะทำการล้างบ่อให้สะอาด แล้วก็เติมน้ำกลับคืนไป จากนั้นก็ถึงเวลาอาหารเช้าของฮิปโปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขียดเจ้าหน้าที่ซึ่งมีประสบการณ์ดูแลฮิปโปมาหลายสิบปีกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ต้องต้อนรับพี่เขียดค่ะพี่เขียดสวัสดีค่ะพี่เขียด
ครับสวัสดีครับ
จะดูแลเรื่องอาหาร
ที่จริงแล้วเราก็ช่วยกันทำความสะอาดด้วยนะ
อย่างน้องฮิปโปเราเนี่ยค่ะกินเยอะไหมคะแต่ละวัน
ช่วงเช้าก็จะเป็นพวก ผักผลไม้
ค่ะ
ก็ประมาณ30 กว่าโล
30 กว่าโล
ช่วงบ่ายก็จะเป็นหญ้าตัวละประมาณ50โลอาหารพวกผักเนี่ยก็จะมีนักโภชนาการหมุนเวียนจัดมาให้เราก็จะเป็นคน
ค่ะ
แบ่งให้แต่ละตัวแต่ละตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกล้วยพวกถั่วพวกมันแครอทก็จะเป็นฮิปโปหนุ่มสาวก็จะกินได้หมดแต่ว่าพอแม่มะลิเนี่ยอาจจะต้องกินอาหารที่แบบเคี้ยวง่ายนิดนึง
แม่มะลิ อย่างพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแลฮิปโปอะค่ะ
ครับ
มีเยอะไหมคะ
ก็ที่จุดฮิปโปนี้ก็จะมี6คน
ค่ะ
ก็คอยหมุนเวียนช่วยกัน
เอ้าหนูยังไม่หมดเลยลูก
อาหารก่อน อ่า
ขั้นตอนต่างๆที่เราได้เห็นไปนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะคะ ไม่ว่าสภาพอากาศจะดีร้ายแค่ไหน เหล่าเจ้าหน้าที่ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา เพื่อดูแลฮิปโปเหล่านี้ในทุกๆวันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลฮิปโปนะคะเพื่อให้น้องฮิปโปของเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็สะอาดตารอต้อนรับเราทุกคนที่มาเยือนที่นี่ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เขียดมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนครั้งหน้าปากท้องลองทำเนอะจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพเด็ดๆที่ไหนนั้นติดตามชมกันด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณเนิร์ดในปากท้องลองทำนะครับแหมตอนนี้เพิ่งจะถึงบางอ้อว่าวันก่อนเจอคุณเนิร์ดในลิฟต์มันกลิ่นอะไร
ค่ะ <laughs> กินแม่มะลิ
<laughs> กลิ่นขี้ฮิปโปเนี่ย ไปลงบ่อฮิปโปมานี่เองโอ้โหพาไปดูแม่มะลิมา57
ค่ะ
ปีนะปีนี้
เนาะ
โอ้อายุยืนเหมือนกันนะ
ยังดูแข็งแรงอยู่เลย
โอ้
ค่ะ
เนี่ยแหละฮะพาไปดูกันว่าอาชีพคนดูแลฮิปโปอุ้ยมันจริงมันเป็นงานอันตรายนะ
นะใช่
เนี่ยจริงๆหลายคนไม่รู้เห็นฮิปโปหน้าตาใจดีจริงๆเขาเป็นสัตว์ดุร้ายนะฮะถ้าใครเคยดูสารคดีจะเห็นว่าศัตรูคู่อาฆาตของเขาคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ ใคร
จระเข้
อืม
เขาดุกันขนาดนั้นหวงถิ่นกันมากทีเดียวเพราะฉะนั้นคนที่จะไปดูแลเขาได้ต้องรู้ใจ
ค่ะ
ต้องมองแล้วรู้เลยว่าวันนี้มะลิปกติหรือเปล่า <laughs> อารมณ์ไม่ดีหรือเปล่าเข้าไม่ถูกนี่งานเข้าได้นะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แล้วบางคนบอกว่าเนี่ยฮะฮิปโปกินแต่ผักกินแต่หญ้าเอ๊ะทำไมมันอ้วน
เออทำไมอ่ะ
บางคนเลิกกินสลัดเลยอ่ะ <laughs> นึกออกไหม
<laughs> เออจริงน่าคิดนะเนี่ยเออ
กินแต่ผักแต่หญ้า ใช่ไหม น้ำหนักไป100 กิโลแล้ววันหนึ่งกิน 30-50 โลเงี้ยโอ้โหนะฮะใครอยากไปเยี่ยมชมแม่มะลินะครับไปได้สวนสัตว์เขาเขียวนะครับมีค่าตั๋วนิดหน่อยนะผู้ใหญ่150แล้วก็เด็กๆ30
ค่ะ อ่า ค่ะ
บาทเปิดทุกวัน
ค่ะ
8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับ
ส่วนตอนนี้พักกันครู่เดียวนะช่วงหน้าจะพาไปชมความอลังการของช้างและไก่นะใหญ่ขนาดไหนเอ้าขนาดนี้เลยนะคะแล้วอยู่ที่ไหนนะอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
ครับ ว้าว
เดี๋ยวพาไปชมประติมากรรมสำริดที่จังหวัดพิษณุโลกกันสักหน่อยนะคะ
ครับผม
เจ้าพระยาปราบหงสาค่ะนะคะเป็นชื่อเต็มนะคะว่าเจ้าพระยาปราบหงสาวดี พระคชาธานศึกยุทธหัตถีนะคะในองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เราไปวันนี้เขาติดตั้งกันเลยเหรอ
นี่ อลังการมากเลยนะคะก็นำมาติดตั้งตรงบริเวณแท่นเชิงสะพานพระราชวังจันทร์ค่ะสวยสง่างามมาก
ครับ
ความสูงจากฐานนี่3 เมตรนะ น้ำหนัก 1,960 กิโลกรัม
คือต้องใช้เครนยกไง
มี ใช่มีคนสนใจมาถ่ายภาพขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเยอะเลยค่ะ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆฝั่งซ้ายหน้าจอที่เราเห็นเมื่อสักครู่แวบๆนี่นะฮะติดตั้งประติมากรรมสำริดไก่ชนเหลืองขาว
นี่
ต้องบอกว่าไก่ชนพระนเรศนี่ครับไก่เจ้าเลี้ยงฮะความสูง2 เมตร เป็นผลงานประติมากรรมแล้วก็เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของนักท่องเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับ
ค่ะ เอาไปเที่ยวกันได้นะคะส่วนตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนลาไปก่อนติดตามกันได้ใหม่พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ9 โมงตรงเรามาเจอกันสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ